สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับลาวสตาร์ก็จะมีทุกวันทุกวันเลยนะครับเป็นเลขจากประเทศลาวนะครับออกเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนะครับนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะเฮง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 นะครับอืมไม่เจ็บไม่จนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับไม่เจ็บไม่จนนะอืมไม่เจ็บก็คือไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับอืมไม่จนก็คือมีอยู่มีกินอย่าง ไม่ถึงขนาดสุขสบายหรอกก็ขอให้ไม่ลำบากกันแล้วกันเนาะเออทำเท่านี้ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาแล้วล่ะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ไม่เจ็บไม่จนนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับอืมอ่าเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างที่จะทำให้ทุกๆท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับอืม เมื่อวานนี้ก็ไม่เจ็บไม่จนนะเข้าเจ็ดอยู่นะเข้าอยู่นะผ่านนะถือว่าโชคดีก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้ อดทนสักหน่อยเดี๋ยวไม่เจ็บไม่จนก็ผ่านมาอ่าก็ผ่านมาเราก็ถือโอกาส ถือว่า <coughs> เรากำลังจะสะสม บุญเพื่อที่จะ ไม่เจ็บไม่จนในอนาคตข้างหน้านะครับจดไปนะครับจดไปนะไม่ต้องมาฟังนะเพราะว่าไร้สาระอยู่แล้วล่ะ <laughs> วันที่ยี่สิบหกนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวสตาร์นะครับเลขจากประเทศลาวออกบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับเด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเน้นที่เก้ากับหนึ่งนะ หนึ่งสอง สองหนึ่ง หนึ่งสาม สามหนึ่ง หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งหก หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งนะครับ ส่วนเก้า เก้าสาม สามเก้า เก้าสี่ สี่เก้า เก้าห้า ห้าเก้า เก้าหก หกเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดเก้านะครับส่วนเลขวินนะสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ อ่า <coughs> เรามาดูที่คราวนี้เด่นนะครับเด่นเก้าศูนย์หนึ่งเน้นที่หนึ่งนะ เน้นที่หนึ่งนะครับอันนี้คือสายหนึ่งเด่นที่สุดนะครับ อันนี้เก้าคือตัวรองนะครับเด่นลงมาครับส่วนศูนย์พิจารณาดูนะใครชอบศูนย์ก็จัดไปนะครับอืมประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ชุดวิน อันนี้หนึ่งไปรูดไปวิ่งก็ได้นะครับเก้าไปรูดไปวิ่งก็ได้ส่วนศูนย์นี่ให้พิจารณาดูนะครับอืมชนชอบค่อยว่ากันนะครับอืมประมาณนี้ลาวสตาร์มีทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็เข้าบ่อยที่สุดนะครับเกือบจะทุกวันทุกวันนะครับประมาณนี้นะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีรุ่นลมรุ่นลมนะครับสาธุสาธุเฮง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 นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้เนาะขอให้ทุกท่าน capture หน้าจอไว้นะครับเอาทุกตัวนะไม่ใช่ว่าเอาตัวที่ชอบนะอืมเอาไป ดูไว้ดูเป็นสถิตินะครับ ประมาณนี้นะก็ขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับ บ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้ก็ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ